สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงสวนเก็บผักสวนครัวกันนะคะ นี่เป็นผักกวางตุ้งที่ทางบ้านเราปลูกเองนะคะ ปลูกไว้ทานแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็สามารถจำหน่ายค่ะในชุมชนเราขายแค่กำละห้าบาทเท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารเย็นไปกันเลย นี่คือผักที่เราเก็บได้นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ต้นอวบๆใบเขียวๆนะคะ ที่เป็นดอกก็ทานอร่อย ลำต้นเราก็มาปอกล้างทำความสะอาดพร้อมตั้งเตา ใส่กระเทียมเจียวแล้วก็พริกขั่วนะคะ ใส่น้ำต้มกับหอมแดงกะปิตุ๋นกระดูกหมูหรือหมูสามชั้นพอเปื่อยแล้ว จากนั้นเราก็ใส่ผักของเราลงไปปรุงรสด้วยปลาร้าผงปรุงรสนะคะ หรือใครจะมีถั่วเน่าแผ่นก็ทุบใส่ได้ ชิมเอาตามชอบเลยนะคะ ออกเปรี้ยวๆนิดๆใส่มะขามด้วยนะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวกับพริกของเราลงไปค่ะ ทีนี้ก็ได้กลิ่นหอมหน้าตาพร้อมทานได้แล้วค่ะ ไปทานกันเลย